เรื่องราวของพยาบาลที่แอบขโมยไตคนไข้ไปขายให้กับตลาดมืดแต่ด้วยความสับเพร่าทำให้ไตชิ้นนั้นหายไปและเธอจะฝ่าฟันค่ำคืนอันแสนหฤโหดนี้ไปได้ยังไงไปติดตามกันได้ในสปอยหนังเรื่อง twelve Hour Shift ถ้าหากเพื่อนๆพร้อมกันแล้วไปชมกันได้เลย
ต้องขอขอบคุณผู้สนับสนุนคลิปนี้ เอส บี บี หนึ่งห้าแปด ทีเดียวครบจบทุกความต้องการ มีหลากหลายรายการให้เลือกลงทุน บนระบบออนไลน์ที่ดีที่สุด หากใครสนใจก็แอดกันไปได้ที่ ไลน์ แอท เอส บี บี หนึ่งห้าแปด
ในปี หนึ่งเก้าเก้าเก้า ณ โรงพยาบาลแห่งหนึ่งในรัฐอาร์คันซอ เราก็จะได้พบกับแมนดี้ พยาบาลสาวสิงอมควัน ที่ดูเหมือนว่าชีวิตของเธอก็ไม่ค่อยจะ happy สักเท่าไหร่ เพราะวันๆเธอต้องเจอกับคนไข้ประหลาดๆมากมาย เธอมีเพื่อนร่วมงานที่สนิทกันอยู่คนหนึ่งชื่อว่าคาเรน ตอนนั้นคาเรนก็ส่งซิกอะไรบางอย่างให้กับแมนดี้ และบอกเธอว่าเธอมีเวลา สามสิบ นาที แมนดี้ไม่รอช้ารีบเดินตรงไปที่ห้องคนไข้ทันที จากนั้นเราก็จะได้พบกับเรจิน่าสาวขี้ยาที่เป็นลูกพี่ลูกน้องกับแมนดี้ ถึงแม้หน้าตาของเธอจะสะสวย แต่เซลล์สมองของเธอนั้นก็มีไม่ถึง แปดหมื่นสี่พัน เซลล์อย่างแน่นอน เธอซัดเหล้าไปอึกใหญ่และขับรถมุ่งตรงไปหาแมนดี้ที่โรงพยาบาล เมื่อทั้งคู่ได้พบกันแมนดี้ก็ส่งถุงอะไรบางอย่างให้กับเรจิน่า ในถุงนั้นมันเต็มไปด้วยไตของมนุษย์ เราจึงรู้ว่าทั้งสองคนนั้นลักลอบขโมยไตมาขายให้กับตลาดมืด เรจิน่ารับถุงไตมาเธอก็ยืนคุยกับแมนดี้ แมนดี้ก็บอกมึงรีบส่งเงินมาแล้วก็รีบไสหัวไป แต่อีเรจิน่านั้นมันก็เมาเมาแถมบองบอง มันกดน้ำกระป๋องที่ตู้ออกมาเสร็จแล้วก็ส่งตังค์ให้กับแมนดี้ แมนดี้ได้รับตังค์เสร็จแล้วเธอก็รีบกลับเข้าไปในโรงพยาบาล ส่วนอีเรจิน่านั้นก็รีบเดินตรงออกไปที่รถ โดยที่อีเอ๋อนี้ไม่รู้เลยว่าเธอนั้นลืมหยิบถุงไตมาด้วย เดินสวยๆขึ้นรถได้เสร็จแล้วเธอก็ขับรถออกไป ทางด้านแมนดี้ก็ขึ้นมาดูแลคนไข้ตามห้องต่างๆ ทำงานไปเธอก็จะคอยมองว่าคนไข้คนไหนเหมาะให้เธอขโมยไต จากนั้นที่หน้าวอร์ดพยาบาลก็ดูเหมือนจะมีคนไข้ที่ถูกส่งตัวมาใหม่ แต่คนไข้คนนั้นนั้นไม่ใช่คนธรรมดา เขาเป็นนักโทษคดีฆาตกรรม ที่พยายามจะฆ่าตัวตายแต่ก็รอดมาได้ จากนั้นแมนดี้ก็มาดูแลชายแก่คนหนึ่งที่กำลังฟอกไต ชายแก่ที่ดูเหมือนจะท้อแท้กับการมีชีวิตอยู่ของเขาซะเหลือเกิน และตอนนั้นเองโดโรธีพยาบาลสาวอีกคนก็เข้ามาตามแมนดี้บอกว่ามีคนไข้มาใหม่ เป็นชายหนุ่มที่เสพยาเกินขนาด เมื่อแมนดี้ได้เห็นหน้าชายคนนั้นก็ดูเหมือนเธอจะมีอาการตกใจ บุรุษพยาบาลถามว่าแมนดี้รู้จักชายคนนี้หรือเปล่า เขามีอาการเสพยาเกินขนาดและเราไม่รู้อะไรเกี่ยวกับเขาเลย แต่แมนดี้ก็ตอบปฏิเสธว่าเธอไม่รู้จักชายคนนี้ หลังจากนั้นแมนดี้ก็แอบมานัดพบกับคาเรน เธอส่งเงินบางส่วนที่ได้จากการค้าไตให้กับคาเรน ทำให้รู้ว่าคาเรนก็เป็นหนึ่งในผู้ร่วมขบวนการ ตัดกลับมาที่แม่สาวเรจิน่า แทนที่ได้ไตมามึงจะรีบไปส่งของให้เสร็จๆ แต่เธอกลับแวะปั๊มกินขนมดูดน้ำอย่างสบายใจ จากนั้นเธอก็ขับรถมาถึงที่อู่ซ่อมรถแห่งหนึ่ง เธอเดินเข้าไปก็พบกับกลุ่มชายฉกรรจ์ที่นั่งกันอยู่เต็มโต๊ะ เธอพบกับนิกที่ดูเหมือนจะเป็นหัวหน้าแก๊งนั้น เขาก็ได้ด่าเรจิน่าว่ามึงหายหัวไปไหนมาอีชะนี เรจิน่าบอกว่าเอาน่านี่ไงน้องมาแล้ว มาพร้อมไตที่พี่สั่งอยู่ในกระป๋องนี่เลยจ้า แต่เมื่อนิกเปิดออกมาก็พบแต่น้ำอัดลมสองกระป๋อง เขาก็โมโหแล้วบอกว่าไตกูอยู่ไหน เขามีลูกค้าคนสำคัญที่ต้องการใช้ไตภายในคืนนี้ ถ้ามึงหาไตมาไม่ได้เราได้เห็นดีกันแน่ เรจิน่านึกว่าเธอทำหล่นอยู่ในรถ แต่เมื่อเธอเดินกลับไปหาก็ไม่เจอ เธอจึงบอกนิกว่าเธอจะกลับไปหาที่โรงพยาบาล แล้วจะรีบเอากลับมาให้เขา นิกสั่งให้ลูกน้องของเขาขับรถตามเรจิน่าไป และบอกว่าถ้าอีกหนึ่งชั่วโมงยังไม่ได้ไตมึงก็ลากหัวมันกลับมา ตอนนี้แมนดี้ก็แอบมาคุยกับคาเรน แมนดี้บอกว่าเธอเล็งไตของไอ้หนุ่มนักโทษคนนั้นไว้ คาเรนก็เตือนว่านักโทษคนนั้นมีผู้คุมเฝ้าอยู่ แต่แมนดี้ก็อยากจะขอลองดูก่อน เธอเดินไปที่ห้องที่นักโทษคนนั้นอยู่ ทำทีว่าเธอมาดูอาการคนไข้ เธอพยายามหลอกล่อให้ผู้คุมนั้นออกไปหากาแฟกินก่อน เธอจะเสียสละเฝ้านักโทษให้แป๊บหนึ่ง แต่เขานั้นถูกสั่งให้อยู่กับนักโทษโดยตลอด แมนดี้จึงรับอาสาจะไปหากาแฟมาให้เขากินเอง แต่แมนดี้ก็ไม่ได้ไปหากาแฟมาให้เขาในทันที เพราะเธอยังคิดแผนไม่ออกว่าจะจัดการกับเขายังไง แมนดี้แอบไปยืนดูพ่อหนุ่มที่เสพยาเกินขนาด ตอนนั้นเองเรจิน่าก็เปิดเข้ามาในห้อง และบอกว่าเธอนั้นทำพลาดแล้ว เรจิน่าเห็นชายที่นอนอยู่บนเตียง เธอก็จำได้ทันทีว่าเขานั้นคือแอนดรูซึ่งเขาก็เป็นหนึ่งในลูกพี่ลูกน้องของแมนดี้นั่นเอง แมนดี้ถามเธอว่ามึงมาทำอะไรที่นี่ เรจิน่าก็ยอมรับตามตรงว่าเธอนั้นทำไตหายไป ทั้งคู่เดินลงมาดูที่หน้าตู้กดน้ำก็ไม่พบถุงไตที่ลืมวางไว้ เรจิน่าพยายามขอร้องให้แมนดี้ช่วยหาไตให้เธอใหม่ ไม่งั้นคืนนี้เธอต้องโดนเล่นงานอย่างหนักแน่ๆ แต่แมนดี้ก็บอกมึงทำหายมึงก็หาเองสิ หลังจากที่แมนดี้เดินจากไปแล้ว เรจิน่าไม่มีทางเลือก เธอจึงแอบไปเอาชุดนางพยาบาลมาใส่ และตัดสินใจลงมือหาเหยื่อด้วยตัวของเธอเอง ทางด้านแมนดี้ที่ตอนนี้เธอคิดแผนออกแล้ว ว่าจะจัดการกับไอ้ผู้คุมนักโทษยังไง เธอหยิบมอร์ฟีนไปผสมกับกาแฟ และนำไปให้ผู้คุมดื่ม ทางด้านเรจิน่าก็บังเอิญไปเจอกับชายแก่ที่กำลังฟอกไต ตอนนั้นเธอจึงตัดสินใจทำอะไรบางอย่าง สัญญาณเตือนอะไรบางอย่างดังขึ้นลั่นวอร์ด นางพยาบาลทุกคนต่างพากันมาที่ห้องฟอกไต และดูเหมือนว่าชายแก่คนนั้นได้ตัดสินใจฆ่าตัวตาย โดยการดื่มน้ำยาฟอกขาวลงไป คาเรนก็ได้เรียกแมนดี้มาคุย แมนดี้ก็บอกว่านี่ไม่ใช่ฝีมือเธอ และดูเหมือนว่าตอนนี้ตำรวจก็จะรู้เรื่องแล้ว พวกเขากำลังมาเพื่อมาสอบปากคำนางพยาบาล จากนั้นแมนดี้ก็เดินเข้าไปที่ห้องเก็บของ เธอก็ต้องตกใจเมื่อได้พบกับเรจิน่า เมื่อเธอได้เห็นว่าเรจิน่าใส่ชุดนางพยาบาล เธอก็รู้ทันทีว่าที่ชายแก่คนนั้นตาย ก็เป็นฝีมือของเรจิน่านั่นเอง เรจิน่าบอกว่าไหนๆเขาก็ตายไปแล้ว เธอรีบไปเอาไตชายคนนั้นมาให้ฉันเร็วๆแมนดี้ แมนดี้ก็ด่าเรจิน่าว่าอีโง่ ชายคนนั้นเขามาฟอกไตที่โรงพยาบาล ก็หมายความว่าไตของเขาก็ไม่ดีเหมือนกันไงอีนางเซลล์สมองน้อย แมนดี้ก็บอกให้เรจิน่านั้นรีบกลับไป ตอนนี้ตำรวจกำลังมา ไม่งั้นฉันจะเป็นคนบอกตำรวจว่าเธอเป็นคนฆ่าเขา แต่เรจิน่านั้นก็ไม่กลัว เธอขู่แมนดี้กลับว่าบอกมึงก็บอกไป กูก็จะบอกบ้างว่ามึงเป็นพวกขบวนการค้าไต และยังขู่บังคับให้แมนดี้นั้นช่วยเธอ แมนดี้ไม่มีทางเลือกจึงต้องยอมช่วยเรจิน่าหาไตใหม่ ทั้งสองคนเดินมาถึงที่ห้องของนักโทษคนนั้น ก็พบว่าผู้คุมนั้นโดนวางยาจนสลบไปแล้ว แมนดี้บอกเรจิน่าว่าให้เธอไปรอฉันที่ด้านนอก ฉันขอเวลาหนึ่งชั่วโมงเดี๋ยวฉันจะเอาไตมาให้ ขณะที่แมนดี้กำลังจะไปเอาไตจากผู้ป่วยอาการโคม่า เธอก็ดันโดนตำรวจเรียกไปสอบปากคำกรณีที่ชายแก่ฆ่าตัวตาย เวลาผ่านไปเป็นชั่วโมงกว่าตำรวจจะสอบปากคำแมนดี้เสร็จ จากนั้นแมนดี้ก็ได้มาคุยกับคาเรน คาเรนแอบกระซิบบอกแมนดี้ว่า ตอนนี้มีคนตายในห้อง ไอ ซี ยู เจ้าหน้าที่ชันสูตรเพิ่งจะออกไป ให้เธอรีบไปเอาไตของเขามา ทางด้านเรจิน่าที่รอแมนดี้อยู่นาน ก็ปรากฏว่าตอนนี้ลูกน้องของไอ้นิกก็ได้ขับรถมาตามล่าตัวเธอ เรจิน่าจึงตัดสินใจจะหาไตด้วยตัวของเธอเอง เธอไปเจอชายแปลกหน้าที่นั่งอยู่แถวริมถนน ก็ได้ลากชายคนนั้นมากอดรัดฟัดเหวี่ยง ทางด้านแมนดี้ตอนนี้เธอก็ผ่าเอาไตจากศพคนตายออกมาได้แล้ว เธออาบน้ำเปลี่ยนชุดและเอาไตใส่กระติก และนำไปวางไว้ที่ข้างตู้กดน้ำ ขณะที่แมนดี้กำลังยืนรอแม่สาวเรจิน่า โดโรธีพยาบาลสาวอีกคนก็วิ่งมาหาเธอด้วยอาการตกใจ เธอบอกว่าเธอพบศพชายนอนตายอยู่ใกล้ๆแมนดี้รีบเดินไปดูก็ปรากฏว่าเป็นชายแปลกหน้าคนนั้นที่เรจิน่ามาพอดรักด้วยแมนดี้ก็ได้แต่บ่นในใจว่ามันจะอะไรนักหนาวะคืนนี้เธอเดินมาบอกกับคาเรนเกี่ยวกับปัญหาที่เกิดขึ้นและเล่าเรื่องแม่สาวเรจิน่าให้คาเรนฟังทั้งคู่ออกตามหาตัวเรจิน่าจนพบทั้งสองคนก็ถามเรจิน่าว่าไปฆ่าผู้ชายคนนั้นทำไมเธอก็บอกว่าเธอรอแมนดี้ตั้งนานแต่แมนดี้ก็ไม่มาสักทีแถมยังโดนลูกน้องของไอ้นิกตามล่าอีกแต่ไม่เป็นไรเพราะตอนนี้ฉันมีไตแล้วแมนดี้ก็บอกไตหาอะไรนั่นมันกระเพาะปัสสาวะมึงจะฆ่าใครนี่มึงไม่ศึกษาเลยใช่ไหมว่าไตมันอยู่ตรงไหนและตอนนั้นเองไฟในโรงพยาบาลก็เกิดดับเสียงตามสายเป็นเสียงของตำรวจสั่งล็อกดาวน์ไม่ให้ใครหนีออกจากโรงพยาบาลเรจิน่าที่อยู่ในอาการสติแตกแมนดี้จึงบอกว่าตอนนี้เธอได้ไตมาแล้วมันอยู่ที่ข้างตู้กดน้ำขณะที่แมนดี้กำลังจะพาเรจิน่าหนีลงไปเธอก็มาพบกับหัวหน้าพยาบาลเจ้าระเบียบและสั่งห้ามทั้งคู่นั้นไม่ให้ไปไหนเรจิน่าบังเอิญเดินหนีมาพบกับโดโรธีโดโรธีบอกตอนนี้ล็อกดาวน์อยู่เธอไม่สามารถอยู่ที่ชั้นนี้ได้เธอเป็นพยาบาลจากชั้นไหนฉันไม่คุ้นหน้าเธอเลยพูดมากเรจิน่าหยิบรถเข็นฟาดหัวเธอซะเลยหลังจากนั้นเรจิน่าก็วิ่งหนีมาจนมาถึงชั้นล่างที่ตู้กดน้ำก็ได้พบกับลูกน้องของไอ้นิกที่ตามล่าตัวเธออยู่เธอก็บอกว่าใจเย็นพ่อหนุ่มฉันมีของที่แกต้องการแล้วเธอเปิดกระติกที่หยิบออกมาจากข้างตู้กดน้ำแต่ปรากฏว่าไตอีกชิ้นก็ไม่ได้อยู่ในนั้นเธอจึงโดนลูกน้องของไอ้นิกลากหัวไปเรจิน่าพยายามเกลี้ยกล่อมมันให้ร่วมมือกับเธอบอกว่าในโรงพยาบาลมีคนใกล้ตายอีกตั้งหลายคนเราสามารถเอาไตมาได้อีกหลายไตหรือจะเอาเครื่องในทั้งหมดเลยก็ได้ตอนนั้นเองปรากฏว่าไอ้นักโทษมันได้แก้มัดเชือกและจัดการกับผู้คุมและหนีออกมาได้เรจิน่าและลูกน้องของนิกได้กลับขึ้นไปที่โรงพยาบาลและได้แอบเข้าไปที่ห้องของแอนดรูแต่โชคดีที่แมนดี้เปิดประตูเข้ามาเห็นพวกมันสองคนซะก่อนและตอนนั้นเองตำรวจก็ไม่เห็นเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นก็ได้เกิดการยิงต่อสู้กันระหว่างตำรวจกับลูกน้องของไอ้นิกลูกน้องของไอ้นิกได้บอกให้แมนดี้รีบทำแผลให้กับมันแต่เธอได้อาศัยจังหวะที่มันเผลอเอาเข็มฉีดยาแทงเข้าไปที่ตาของมันแมนดี้พาแอนดรูและเรจิน่าหนีออกมาทั้งสองคนวิ่งหนีลงมาและไปแอบอยู่ที่หลังตู้กดน้ำลูกน้องของไอ้นิกลงมาก็พยายามผลักตู้ใบนั้นให้ไปล้มทับทั้งสองคนแต่แรงของมันคนเดียวหรือจะมาสู้แรงของสองสาวได้ทั้งสองสาวช่วยกันผลักจนตู้ใบนั้นล้มลงมาทับตัวมันทั้งสองคนดีใจว่าตอนนี้พวกเธอนั้นรอดแล้วแต่ตอนนั้นเองไอ้นักโทษโรคจิตก็มาจับตัวของเรจิน่าไว้มันบอกว่าสาวผมทองนี่แหละสเปคกูเลยเรจิน่าตะโกนให้แมนดี้ช่วยแต่แมนดี้กลับบอกว่าเอามันไปเลยกูก็รำคาญมันเหมือนกันและขณะที่ไอ้นักโทษโรคจิตกำลังหันหลังแมนดี้ก็ได้ผลักมันจนมันตกลงจากบันไดหัวกระแทกพื้นนอนร้องโอดครวญอยู่ตอนนั้นเองเสียงรถตำรวจก็กำลังใกล้เข้ามาเธอจึงขู่ไอ้นักโทษคนนี้ว่ามึงรีบหนีไปซะดีกว่าและเธอก็ยังบอกเรจิน่าว่าให้รีบกลับบ้านไปเรจิน่าก็ได้ถอดชุดพยาบาลออกและได้ขอตัวกลับบ้านไปก่อนทางด้านแมนดี้ก็กลับขึ้นมาเพื่อให้ปากคำกับตำรวจเธอก็กุเรื่องจนตำรวจไม่สงสัยในตัวเธอหลังจากผ่านค่ำคืนอันแสนจะยาวนานแมนดี้ก็ได้บอกลาคาเรนและขอตัวกลับไปพักผ่อนตอนนั้นเองก็มีชายคนหนึ่งถือถุงอวัยวะที่หายไปเข้ามาตะโกนถามว่านี่มันถุงอะไรใครทำตกไว้ตำรวจรีบเข้ามาเก็บหลักฐานและคุมตัวชายคนนั้นไว้แมนดี้ก็รีบเดินเนียนๆลงมาจากลิฟต์เธอเดินตรงไปที่รถของเธอที่จอดอยู่หน้าโรงพยาบาลตั้งนาฬิกาปลุกเสร็จแล้วก็หลับไปเวลาผ่านไปแปดชั่วโมงเสียงนาฬิกาปลุกก็ดังขึ้นเธอตื่นขึ้นมาและเดินกลับเข้าไปในโรงพยาบาลอีกครั้งและตอนสุดท้ายเราก็จะเห็นไอ้นิกพ่อค้าอวัยวะเถื่อนกำลังเดินตามเธอเข้าไปในโรงพยาบาลด้วยเป็นไปได้ว่าเวรกะต่อไปที่เธอกำลังจะทำก็อาจจะปวดหัวไม่แพ้กับวันที่ผ่านมาก็เป็นได้ และหนังก็จบลง เป็นยังไงกันบ้างครับกับหนังเรื่อง twelve Hour Shift ชีวิตการทำงานเป็นกะของนางพยาบาลนี่มันดูเหนื่อยจริงๆ มีเพื่อนๆคนไหนเป็นนางพยาบาลก็มาแชร์ประสบการณ์ความปวดหัวให้ผมฟังบ้างก็ได้นะครับ ผมจะรออ่านคอมเมนต์สำหรับภาพยนตร์เรื่อง twelve Hour Shift ออกฉายครั้งแรกเมื่อปี สองพันยี่สิบ ได้คะแนนจากเว็บ IMDb ไปถึง ห้าจุดสาม คะแนน และคะแนนจากเว็บไซต์ Rotten Tomatoes สูงถึง เจ็ดสิบหกเปอร์เซ็นต์ สุดท้ายนี้ถ้าสนุกถูกใจก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe และไปชมสปอยหนังก่อนใครได้ใน Facebook Page GU Channel กลับมาพบกับ GU Channel ได้ใหม่ในตอนถัดไป เจอกันที่ม็อบสวัสดีเด้อ